มีเฉลย คู่รักวัยรุ่นครบรอบ สี่ ปี คุกเข่าขอแต่งงานแล้ว เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่เปิดตัวคบกันก็มีแต่โมเมนต์น่ารักน่ารักให้ได้ชมกันระหว่างนิกคุณาธิปและรดา เราจะเห็นว่าทั้งคู่นั้นซัพพอร์ตกันและกันดีมาก ไม่เคยมีข่าวเสียหายเลย จนกระทั่งล่าสุดทั้งคู่คบหาดูใจกันมาถึง สี่ ปีแล้ว หนุ่มนิกกี้ได้โพสต์ภาพคู่หวานฉ่ำลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับแคปชั่น Happy Anniversary four years ต่อมาได้โพสต์คลิปถือช่อดอกไม้ขนาดใหญ่ คุกเข่าลงต่อหน้าสาวรดา จนสาวรดากรี๊ดนึกว่าถูกขอแต่งงานแล้ว แต่กลับกลายเป็นหนุ่มนิกแกล้ง คุกเข่าผูกเชือกรองเท้านั่นเอง งานนี้หลายคนต่างก็เอ็นดูสาวรดา และต่างบอกว่าอย่างไรก็ตามรอข่าวดีของทั้งคู่แล้วจ้า รอบนี้ยังไม่ขอแต่ง แต่รอบหน้าใช่แน่นอนค่ะ ก็ขอให้ทั้งคู่ครองรักกันอย่างยาวนาน และขอให้มีข่าวดีเร็วๆนี้ค่ะ ทางทีมงานของเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ